ถ้าใครอยู่ในวงการ IT หรือว่าตามข่าวกันบ้างนะครับ ก็น่าจะพอเห็นนะว่า Intel ช่วงนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่านั่งไม่ติดเก้าอี้กันนะฮะมีไฟลนตูดกันอยู่เลยนะครับ ตั้งแต่ประเด็น Gen 13 Gen 14 เข้ามาแล้ว และเขาก็ไม่ได้แก้ไขได้รวดเร็วอะไรขนาดนั้นด้วยจนถึงทุกวันนี้มันยังไม่จบ 100%เลยนะครับ เสร็จแล้วต่อมาก็เป็นประเด็นในเรื่องของ Foundry Service ของทาง Intel นะครับที่ไปปรึกษาทางด้านฝ่ายการเงินของธนาคารนะครับ แล้วเขาบอกว่า แยกฝั่ง Foundry ออกไปจะดีกว่านะครับทำให้ตอนนี้สถานการณ์ในบริษัทเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรนะครับ และได้ยินข่าวมาเพิ่มเติมอีกนะว่านายแพทเกลซิงเกอร์เนี่ยก็อาจจะลาออกในไม่ช้านี้นะครับ อันนี้เป็นแค่ข่าววิเคราะห์ข่าวลือกันเฉยๆนะครับ แต่จะว่าไปแล้วนะครับ Intel เนี่ยก็ยังคงเป็นแบรนด์สำหรับอันดับหนึ่งใช่ไหมของ CPU อยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าจะว่าไปแล้วมันก็ยังส่วนใหญ่เป็น Market Share ของทาง Intel นะครับ แม้ว่าจะมีประเด็นอะไรต่างๆ ก็ตามนะครับ ล่าสุดนี้นะครับเราก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับตัว Arrow Lake Core Ultra 200 เข้ามาอยู่บ่อยพอสมควร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ และประเด็นก็คือทุกครั้งนะฮะที่ไม่ว่าเราหรือว่าสื่อไหนก็ตามนะครับ พูดถึงไอ้ Intel Arrow Lake Core Ultra 200 มันจะมีคนมาคอมเมนต์นะฮะ พังอีกไหม crash อีกไหม มีปัญหาหรือเปล่า เข็ดแล้วกับแบรนด์นี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ มันก็เป็นอะไรที่ผมเข้าใจได้นะ เพราะว่า CPU เนี่ยไอตัวที่มีปัญหาเนี่ยของ Gen 13 Gen 14เนี่ย20,000 กว่านะครับ Intel Core i9 รหัส K นะครับ แล้วคนที่เขาซื้อโปรเซสเซอร์ระดับบนแบบเนี้ยเขาก็ต้องมีความคิดที่แบบว่า กูต้องได้อะไรที่มัน perfect แล้วไหม เพราะว่ามันเป็นโปรเซสเซอร์รุ่นท็อปของค่ายอันดับหนึ่งจากวงการโปรเซสเซอร์นะ ไม่ครับ พังนะครับเขาก็เลยอาจจะเข็ดกันไปนะครับ พอ Arrow Lake เนี่ยที่เป็นรุ่นใหม่กำลังจะเปิดตัวมาเนี่ยเขาก็ระแวงอันนี้ผมว่าไม่แปลกเลยนะครับ ปัญหาหลักของไอตัว Intel Gen 13 Gen 14เนี่ยเขาพยายามแก้ไขออกมานะครับด้วยการปล่อย microcode รหัส 0x129 ออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดประเด็นนี้สำหรับตัว CPU ที่ยังไม่โดนนะครับ ส่วนใครที่โดนแล้วก็เคลมไปผมถึงบอกไงฮะว่ามันยังไม่จบ 100%เพราะว่าบางคนอาจจะมีการอัปเดต patch ตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ หลังจาก patch ออกมาครับก็มีทั้ง feedback ด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะครับ แต่อย่างน้อยประเด็นที่ว่านี้มันก็ค่อนข้างจะเบาลงไปพอสมควรนะครับ และล่าสุดนี้นะฮะ Intel ก็ออกมาบอกนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีการอัปเดต patch เพิ่มเติมเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพและฟังก์ชันต่างๆ ตัว Gen 13 Gen 14 ไปเพิ่มเติมอีกในอนาคตนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเขามีการออก list มาด้วยนะว่าโปรเซสเซอร์ตัวที่ไม่ได้รับผลกระทบมีตัวไหนบ้างนะครับ เพราะเวลาผมพูดข่าวพวกนี้ก็จะมีคนเข้ามาถามนะครับ Gen 12 เป็นไหมตัวรหัส non K i5 i3 เป็นไหมโน้ตบุ๊กเป็นไหมนะครับ อันนี้ Intel เขาออกมาชี้แจงเองเลยครับคนที่โพสต์ครับก็คือนาย Thomas Hannaford นะครับ คนเดิมที่อยู่กับประเด็นนี้แหละครับ เขาบอกว่าโปรเซสเซอร์ตัวที่เป็นรุ่น non K แล้วก็รหัสอย่าง HX ของโน้ตบุ๊กเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็ไอตัว Gen 12 ก็มีปัญหาด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนั้น Intel ครับยังมีการออกมาสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคหรือว่า potential customer ในอนาคตของเขานะครับว่า Intel ยืนยันว่าโปรเซสเซอร์ใน gen ถัดไปของ Intel ที่ใช้ codename ว่า Arrow Lake และ Lunar Lake จะไม่เจอปัญหาด้านความเสถียรที่เกิดจาก vMin Shift เนื่องจากมีการเปลี่ยนมาใช้สถาปัตยกรรมใหม่ทั้งหมด และ Intel จะทำให้แน่ใจว่าปัญหาเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะครับ งานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าถ้าสมมุติว่า <laughs> Intel Arrow Lake เนี่ยที่มันเป็นสถาปัตยกรรมใหม่แบบใหม่จริง ๆ ถึงขั้นเปลี่ยนชื่อที่เป็นยุคของ Pat Gelsinger จริงๆเนี่ยครับมันยังมีปัญหาอีกผมว่าบริษัทเนี่ยจากที่แย่อยู่แล้วนะครับ น่าจะตกลงไปถึงระดับใต้ดินเลยก็เป็นไปได้นะครับ แต่นี้ก็ไม่รู้นะ ผมก็เห็นคนแซวเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะผมโพสต์ข่าวเนี่ยบนหน้าแฟนเพจของ OverclockZone นะครับว่า Intel บอกว่าไม่มีปัญหานี้แล้วเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่คุณรู้ไหมฮะ คนมาคอมเมนต์ว่าไงครับ เขามาคอมเมนต์กันว่า อ๋อ ไม่มีปัญหานี้ แต่มีปัญหาอื่นแทนใช่ไหม